สวัสดีค่ะ ยังไม่รู้เลยอยู่ตรงไหน จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว บรรยากาศดีมาก เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เอาหน่อไม้ไปแกงบ่ เห็นไหม บรรยากาศดีอ่ะทุกคน เออนั่งร่มนี่แหละเย็นดี
ตรงไหน นี่เหรอ
เออ นั่งได้เหมือนกันแหละ นั่งตรงนี้ก็ได้ลูก เดี๋ยวถามพ่อที่นั่งตรงไหน เตอร์พ่อหาอะไร
กุญแจรถ
ดูดิร้านก๋วยเตี๋ยว ดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกินข้างบนดีกว่า พ่อหาอะไร หากุญแจรถหรือเปล่า
หากุญแจรถไง
อุ๊ยน่านั่งอ่ะ
เนี่ยนั่งกับสามคนพอดี
ร้อนมากเลยนั่งตรงนี้ไหมเตอร์เย็นดีเนี่ยลูก คือแบบว่าได้เลยอ่ะ บรรยากาศดีมาก
ยังไม่ค่อยหิว
กินสามถ้วย เออเอาแขนไปอีกที่แม่กินไม่ได้
ร้อนร้อน
สามถ้วยพี่น้องจุกๆไปเลย
แบบที่อะไร
20 บาท หืม เอ้า มีแบบไม่ได้แช่นะ
แต่ถ้าไม่ เอาน้ำแข็งไง ถ้าหนูไม่รู้จักรู้ก็ไม่ต้องกินหรอกเพราะว่า
ไปเอาเลยลูก
ถามพี่เขาดิปิดโทรศัพท์แล้วไปถามพี่เขาพี่เอาเป๊ปซี่อ่ะ
ไปหยิบเอา
นี่ครับเอาแป๊บซี่
ลูกไปเอาเลยลูก
หาบริการตัวเองหรือเปล่า
ลูกไปเอาดิ มีเหลืองสอง ไม่ต้องใส่
แค่หมูก็ไม่เอาว่า ไม่รู้จักหานะเตือนนะ
ทำไม
ไม่ดีเลย แค่น้ำยังไม่รู้จักหาเลย
แล้วกลางวันอย่างเงี้ยพ่อจะไปอยู่ไงอะ
ตอนไหน
ตอนเนี้ย
หาร่มไม้อยู่อะ
ได้มองได้ดูไหมล่ะ มีร่มไม้ไหม ขี่จักรยานไปนั่งเล่น ที่วัด ได้อยู่นะอยู่วัดเนาะ
ได้
อืม
อืม
เฮ้ย ปลาใหญ่ อะไร
ร้านบอลประเทศเนี่ยคือ เมียพี่ต้อยเขาแนะนำให้ไปกิน
อืม ตรงไหนวะ
สไตล์นี้อย่าไปกินไม่อยู่ตรงไหน
ไม่ได้อยู่นะพอไปที่
เหลือเส้นเล็กเส้นหมี่เหลืองแล้วก็วุ้นเส้นวุ้นเส้นทอด
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวมันขายนี่คือกะทิผลไม้
นี่เส้นหมี่ไหมจ๊ะเส้นหมี่เอาเล็กอะไร
ก็คือขาย ตรงร้านก็ใส่กะทิ
อืม
เส้นเนื้อ
น้ำมัน
เนื้อน้ำตกใช่
กินไม่ค่อยเก่ง
หืม
กินไม่ค่อยเก่ง กินแค่อิ่ม
ใช่
ของผมเอาเป็น
อืม
เส้นเล็กไม่เอาถั่วงอก น้ำ
กินแค่อิ่มพอ
ก็สั่งไม่ได้เหรอมายืนสั่งไม่ได้หรือไง
จำไม่ได้
สามถ้วยเบาๆ
อยากให้แบบชัดเจน
ขายดีมาก
สั่งไปเราไม่เป็นไรสั่งไปเรา
ถ้ามีพริกกี่นะ ถ้ามีพริกสดนะ
อีกนานนะรออยู่แบบไอ้เดี๋ยวไง จะมาถึงได้อยู่เนี่ย เดี๋ยวคือประมาณแบบประมาณแบบ ถ้ามึงไปคุยอ่ะประมาณแบบรอ
เอาอีกไหม
มันไม่อิ่มมันไม่หิว มันอยากกินน้ำ
ไม่ค่อยหิว กินไม่เยอะ อันนี้เอาแบบ เผ็ด เผ็ดเผ็ดจะแบบ จะถ้วย ไม่แต่ง เขาปรุงมาเผ็ดเหรอได้พี่น้องเผ็ดจักหน่อย ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือประทีป ใช้ได้
ปอประทีป
ปอประทีป
นี่คือแบบซุปเปอร์ฮีโร่
เตอร์รินน้ำให้แม่หน่อย น้ำเปล่าแม่กินน้ำเปล่า อืม อืม
คือกินเขา
ดูทางให้หน่อยดิกลับทางไหน
กลับทางเดิม
อืม
กลับทางเดิม
ทำไมอ่ะ
วุ้นเส้นได้วุ้นเส้น
ไปทางนี้ไม่ได้เหรอ
อืม
เพราะ รถไม่เยอะเหรอ
เพราะมันใกล้กว่า
อืม มาส่งผู้ชาย แล้วก็จะกลับ
มันตีเด็กเหนียว
พอแล้วสามถ้วยเบาๆ